สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว แล้วก็เลขวินนะครับผม วันที่เก้าเดือนหกปีหกแปดนะครับผม วันนี้ก็จะเอาเลขวินเข้ามานะครับนะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่ โอ้โห แบบ มันไม่ค่อยดีเลยทุกคน นะ สูตรเม็ดเดียวนะไม่มาเลย ไม่มีมาเลยเมื่อวานนี้ให้สามไม่มาเลย ไม่เข้าเลย นะลองลองเลขวินดูเนาะ ลองเลขวินดูนะวันนี้ นะสามนอยนะครับ วันนี้ก็ศูนย์ ศูนย์แน่นอนขอให้มีขอให้มาแล้วกันวันนี้ ศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์สี่ ศูนย์สอง กันนะครับศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์เก้าเนาะ ศูนย์สามศูนย์เก้านะ ศูนย์แน่นอนมาแน่นอน พิเศษนะ กับปกติ ศูนย์มาแน่นอนตัวเน้นก็จะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์หกศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่นะครับผม ฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขวินนะครับผม ลองเลขวินดูเนาะ เลขวินนี้ผมให้สามนอยนะครับนะ พิเศษ มาเริ่มจากพิเศษกันเลย พิเศษนะครับก็จะมีศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ห้าหกเจ็ดสี่ สาม ไม่ดีกว่าเอาหนึ่ง สอง นะศูนย์ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่งสองนะพิเศษนะ ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับก็จะมี ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สามนะ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ แปด สาม ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม นะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม พิเศษเน้นศูนย์ เน้นห้าแล้วก็เน้นหก ปกติก็เน้นศูนย์ ห้า หก V นะครับเน้นศูนย์ เน้นศูนย์นะเน้น เจ็ดมาแล้วก็เน้นแปด นะวิธีการเล่นนะครับพี่ๆเอาตัวเลขทั้งเจ็ดตัวนี้มาจับวินกันนะแล้วก็เอาไป ซื้อบนหรือว่าล่างนะครับผมเลือกเอาทางใดทางหนึ่งนะ ถ้าพี่ๆอยากจะเล่นบนก็ให้ตามบนมาเลยนะจะเล่นล่างก็ให้ตามแค่ล่างมานะครับนะ เลือกเอาทางใดทางหนึ่งนะไม่ได้ให้ไปจับทั้งบนทั้งล่างนะจับทั้งบนทั้งล่างไม่ได้นะครับผมนะ เลือกเอานะถ้าถามผมนะ <coughs> ถ้าถามผมนะผมผมชอบล่างนะ เอาไปเล่นล่างนะ ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ